สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของชีวิต และ การทำงานกัน อันนี้คือชีวิตของคนเรานะครับ โดยปกติมนุษย์เราเนี่ย อายุยืนโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 70 ปีถูกไหมครับ ส่วนใหญ่เขาเฉลี่ย ไว้ประมาณนี้ทั่วโลก โดยที่วัยแรกเกิดตั้งแต่เราเกิดจนถึงเราอายุ 5 ขวบเนี่ย อันนี้เรียกว่า วัยเยาว์ หลังจาก 5 ขวบเราก็เข้าเรียนหนังสือ จนกระทั่งเราอายุ 20 ปี บางคนอาจจะเรียนมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ ถูกไหมครับ วัยนี้เขาเรียกว่าวัยเรียน หลังจากเราเรียนจบเนี่ย บางคนก็ไปหางานทำ หางานทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราเกษียณกันที่อายุเท่าไหร่ครับ 60 ปี วัยนี้เขาเรียกว่าวัยทำงาน วัยทำงาน เห็นอะไรไหมครับ 10 ปีที่เหลือ เราใช้ชีวิตครับ จนกระทั่งเราตาย เห็นอะไรไหมครับ เราเหนื่อยมาตลอดชีวิต เราใช้ชีวิตแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง กลับกัน วิถีชีวิตแบบที่2เลย เหมือนกับ อันนี้อันแรกนะครับ อันนี้อันที่2 อันที่2เนี่ย เหมือนกับอันแรกเลย เกิด จนกระทั่ง5 ขวบเนี่ย ก็คือวัยเยาว์ หลังจากนั้นก็เรียนหนังสือเหมือนกันเลย 20 ปี อันนี้ก็วัยเรียน แต่ที่ไม่เหมือน หรือพิเศษกว่านั้นก็คือ จาก 20 ปีเนี่ย ใช้เวลาสร้างชีวิตแค่ 5 ปี ก็คืออายุ 25 ถูกไหมครับ อันนี้สร้างชีวิต หลังจากนั้นเหลืออีก 45 ปีอ่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าใช้ชีวิต 45 ปี ถามก่อนว่าแบบที่1กับแบบที่2อันไหนดีกว่ากันนะครับ แน่นอนก็ต้องแบบที่2ถูกไหมครับ เพราะอะไร เราใช้ช่วงระยะเวลาสร้างชีวิตสั้นๆแค่5 ปี ส่วนที่เหลือเราใช้ชีวิตต้อง45 ปี แล้วงานอะไรล่ะที่เราจะสร้างไว้แค่5 ปีแล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตเลย ก่อนอื่นเลยผมขออธิบายเรื่องงานและชีวิตก่อนเข้าแพลตฟอร์มนะครับว่าทำยังไงให้เราลงทุนแค่10 บาทแล้วจะมีเงินแสนเงินล้านต่อเดือน เราจะมาดูกันนะครับว่า ก่อน ตั้งแต่ยุคสมัยโบราณก่อนที่จะมาถึงยุคสมัยเราเนี่ย มันมีวิธีการสร้างเงินหรือสร้างทรัพย์สินกันยังไง วิวัฒนาการการสร้างทรัพย์สินนะครับ อันนี้ step แรกนะครับเมื่อ200ปีที่แล้ว คนนิยมสะสมที่ดินกัน ใครมีมากก็มียศใหญ่ใช่ไหมครับ ก็เช่นเจ้าพระยาอาจจะมีที่ดินเป็นหมื่นๆไร่เลยก็ได้ ทรัพย์สินในยุคนี้ ที่ดินอ่ะ เป็นทรัพย์สินหลักที่ผู้คนครอบครอง ทีนี้100ปีที่ผ่านมา มาถึง100ปีที่ผ่านมานะครับ เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรม มีการสร้างโรงงานเกิดขึ้น ใครมีโรงงานใหญ่ก็ถือว่าเป็นผู้มั่งคั่งแห่งยุค สมัยก่อนเฮนรี่ฟอร์ดผลิตรถยนต์เป็นเจ้าใหญ่มีโรงงานเยอะทำให้เป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ ยุคนี้ทรัพย์สินก็คือโรงงานครับ ปัจจุบัน ถามว่าถ้าให้เราไปครอบครองที่ดินเนี่ยเป็นหมื่นๆไร่ หรือสร้างโรงงานขนาดใหญ่เพื่อที่จะทำให้เรามั่งคั่ง ถามว่า เหลือพื้นที่ให้เรา ได้สร้างได้ทำตรงนี้ไหม บอกเลยว่ายากมากส่วนใหญ่เกิดจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายทิ้งไว้ทั้งนั้นครับ แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้เรามั่งคั่งใน ยุคทรัพยากรที่กำลังจะหมดไป ทรัพย์สินในยุคนี้ เรายังมองเห็นนะครับว่าเรายังมีโอกาสที่จะจับจองได้ก็คือ มนุษย์ ครับมาดูกันว่าทำไมต้องเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด ทรัพยากร ที่มีค่า มากที่สุด ในโลกด้วยนะ ต้นไม้นะครับปลูกแล้วยังโตคนยิ่งสร้างยิ่งพัฒนายกตัวอย่างการทำธุรกิจกับคนเช่น สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์เนี่ย เป็นเมืองเล็กๆเล็กกว่ากรุงเทพอีกนะครับแต่ทำไมคุณภาพชีวิตเขาดี หรือเขามั่งคั่งกว่าเราเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะเขาจับจองผู้คนในแต่ละประเทศให้เข้าไปทำธุรกิจเช่น Grab เดี๋ยวผมดู ให้ดูตัวอย่างโมเดลของ Grab นะครับ Grab เนี่ยเขามาจับจอง partner ก็คือผู้ขับ ยกตัวอย่างในประเทศไทยส่งอาหารส่งพัสดุวินรถให้ผู้โดยสารหรือลูกค้าเนี่ย ได้ใช้บริการ อันนี้จะเป็นลูกค้า พอได้กำไรเขาก็ขนเม็ดเงินตรงนี้กลับประเทศเขาโดยที่เขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Grab เนี่ยจึงเป็นตัวกลางของแพลตฟอร์มนี้ อีกอันนึงนะครับ Facebook เนี่ยจะเป็นของอเมริกา Facebook เนี่ยคือโซเชียลมีเดีย หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับที่ทำรายได้เป็นอันดับหนึ่งของโลก คือประชากรของ Facebook เนี่ยเท่ากับประชากร1 ใน 3ของทั้งโลกรวมกันทำให้รายได้ไหลมาเทมาจากตรงนี้ เกิดเป็น Passive Income ทีนี้ Passive Income คืออะไรครับ จะบอกว่ารายได้บนโลกนี้มันไม่ได้มีแค่ Passive Income นะครับ มันจะมีอีกด้านที่เรียกว่า Active Income Active Income เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันทั้งสองด้านเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ Active Income Active ก็คือเราต้องทำงานใช่ไหมครับ Active เราก็ต้องทำงานก็คือเราเอาแรง บวกกับเวลา เพื่อหาเงิน วันไหนแรงหมด เวลาหมด เงินก็ไม่ทำงานด้วย งานแบบนี้เปรียบได้กับงานกินเงินเดือนทั่วไปหรือกิจการที่ยังไม่เป็นระบบ เจ้าของต้องทำเองทั้งหมด เช่นร้านค้าต่างๆ วันไหนร้านปิด ร้านเราก็ไม่ได้เงินถูกไหมครับ ตัวที่2เรียกว่า passive income passive income นะครับ passive ตัวนี้สำคัญมากๆ คือ passive ตัวนี้เราเอาแรง เอาเวลา เพื่อที่จะไปสร้างทรัพย์สิน ทรัพย์สินหรือระบบ วันไหนเราทำงานไม่ไหว หมดแรงหมดเวลาไม่มีเวลาละหรือปิดร้าน ทรัพย์สินตรงนี้ยังทำงานให้เราอยู่ เช่นเจ้าของ CP ไม่ต้องทำงานแต่ยอดขายปีหนึ่งเป็นหมื่นๆล้าน เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันนะครับว่า passive income เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับ เผื่อใครสนใจอยากมีรายได้ก็สามารถเอาเลือกเอาข้อใดข้อหนึ่งไว้เป็นโมเดลในการทำธุรกิจก็ได้ passive income จริงๆแล้วบนโลกเนี่ย มันมีทั้งหมด 5 ประเภท 1 เลย รายได้ค่าเช่า รายได้ประเภทนี้ไม่ว่าจะให้เช่าที่ดินหรือให้เช่าห้องพักเนี่ย ตรงนี้ถือว่าเป็น passive income คือเราสร้างคอนโดมาคอนโดหนึ่งเลยใช่ไหมครับ แล้วทุกสิ้นเดือนเนี่ยเราก็เก็บเงิน จาก ลูกค้าหรือผู้เข้าพักเนี่ย ทุกเดือนทุกเดือน ตัวนี้อาจจะต้องลงทุนหน่อย รายได้ข้อที่2คือหุ้น หรือเงินฝาก ตัวนี้บอกไว้เลยนะครับต้องมีมากพอ และถ้าอยากได้ผลตอบแทนมากๆก็ต้องเสี่ยงมากใช่ไหมครับอย่างหุ้น อย่างที่เขาบอก กำไรที่มามากที่มีมากก็เสี่ยงมากเช่นกัน ก็คือหุ้นหรือเงินฝากเนี่ยเรา มีมากก็เพื่อที่เราจะต้องกินผลกำไรจากเงินปันผล หรือจากผลกำไรของบริษัทหรือดอกเบี้ยเงินฝาก สมมติตอนนี้เอาเฉพาะเงินฝากนะเงินฝากธนาคารอยู่ที่ 0.5% ต่อปี ถามว่าถ้าเราอยากมีรายได้ passive สัก 50,000 จากดอกเบี้ยเนี่ย จะต้องมีเงินฝาก เท่าไหร่ในบัญชีผมคำนวณมาไว้แล้ว คุณต้องมี เงินฝากอยู่ที่120ล้านบาท คุณถึง จะมีรายได้ passive อยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทต่อเดือน ถามว่าไปหาเงิน120ล้านบาท เยอะไหมครับ ก็เยอะนะยากอยู่ 3. ทรัพย์สินทางปัญญา สมัยก่อน อาจจะเรียกว่าพวกค่าลิขสิทธิ์ แต่สมัยเนี้ย เขาเรียกว่าธุรกิจไอเดีย ยกตัวอย่างเช่น ยูทูบเบอร์ คนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยต้องมีการคิดคอนเทนต์ หรือยกตัวอย่างร้องเพลงแบบอเดลยอดวิวพันล้าน แต่ข้อเสียคือตรงนี้มันเป็นกระแส ถ้าวันหนึ่งกระแสตกก็ต้องมาทำคอนเทนต์ใหม่ ถ้าอยากได้ passive ก็ต้องหมั่นอัพวิดีโอ YouTube ลงเรื่อยๆก็คืออย่าให้กระแสมันตกว่างั้นเถอะ 4. เจ้าของ ธุรกิจ ขนาดใหญ่ ที่เป็นแฟรนไชส์ เช่น 7-Eleven เซ็นทรัล บิ๊กซี KFC อันนี้เป็น Passive Income แน่ๆแต่ถามว่าให้เราไปลงทุนเยอะขนาดนี้ คิดว่าไหวไหมครับ ข้อ 5 Social Network เช่น Google Facebook YouTube TikTok คือแพลตฟอร์มแบบนี้ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับ ลงทุนต่ำแต่ได้ผลกำไรสูง เดี๋ยวผมจะมาขยายความตัวโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือ Consumer Marketing สองตัวเนี้ยเหมือนกัน ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่นำเอา ผู้ผลิต และผู้บริโภคเนี่ย มาเจอกัน ยกตัวอย่าง 7-Eleven นะครับ 7-Eleven เนี่ย จับมือกับซัพพลายเออร์ทั่วประเทศ ซัพพลายเออร์ทั่วประเทศนะครับ ผลิตสินค้า แล้วสร้างแพลตฟอร์มให้คนทั่วไปนะครับคนทั่วไปนะ มาลงทุน เปิดร้าน 7-Eleven เนี่ยไม่ต่ำกว่า5ล้าน อันนี้เป็นตัวเลขที่ทาง CP เขากำหนดมาให้ นะครับแล้ว CP เนี่ย บริหารงานผ่าน 7-Eleven ตัวนี้นะครับ CP ให้ลูกค้าเนี่ย เข้ามาซื้อของ ที่ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ถามว่า CP เนี่ยลงทุนอะไรบ้าง 1. สินค้าไม่ได้ผลิต สินค้าก็ไม่ได้ผลิตเองใช่ไหมครับเพราะว่าซัพพลายเออร์มีหน้าที่ผลิตให้ 2. ร้านก็ไม่ต้องลงทุน เกือบหมื่นสาขาที่ CP ลงไปเปิด 7-Eleven ทั่วประเทศเนี่ย CP แทบจะไม่ต้องลงทุนสักบาท พอจะนึกภาพออกนะครับ ทีนี้ ธุรกิจแบบ consumer marketing เนี่ย มันจะเหมือนกับธุรกิจประเภท รัฐวิสาหกิจ คล้ายๆกับ ไฟฟ้า หรือประปา เพราะอะไร เพราะมันเป็นสิ่งของที่จำเป็นต้องกินต้องใช้ไงครับ เดือนหนึ่งถามว่าเราเข้าเซเว่นวันละกี่รอบ อย่าถามเป็นเดือนเลยครับ เอารายวันดีกว่า บางคนเข้าวันหนึ่งอะหลายๆรอบครับ ทีนี้เรามาสร้างกติกากันใหม่ ถ้าวันนี้เรามีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งเนี่ย ทำแบบเซเว่นอีเลฟเว่นเลย หรือทำแบบ Facebook หรือแบบ AIS Line Google หรืออย่าง หลายๆบริษัททำอยู่ อย่างเช่นอื่นๆด้วย อย่างทุกวันเนี้ยมีหลายแพลตฟอร์มมาก ตรงเนี้ยสนใจไหมครับ ถ้าสนใจขอให้ทักหาเรา เราจะเปลี่ยนจากเงิน10 บาทเนี่ย ให้เป็นเงินแสน หรือเงินล้านต่อเดือน ก็สามารถที่จะทำได้ เพราะอะไรครับ เรามีเครื่องมือ training เรามี training เรามีเครื่องมือทำตลาดแบบออนไลน์บนแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Shopee สะกดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ Lazada ยิง ad หรือยิงโฆษณาผ่าน Facebook ตั้งค่าบอทแชท เซตหน้าเพจ ราคาพวกนี้ผมบอกเลย ถ้าให้ไปเรียนคอร์สทั่วไปเนี่ย ยังไงก็มากกว่า 10,000 อยู่แล้ว ถ้าสนใจ ก็ขอให้ทักแชทเรามาครับ แล้วเราก็จะมี training สอน ในเรื่องของตัวสินค้า แล้วก็ ในเรื่องของการทำตลาด การทำการตลาด ให้ กับผู้ที่สนใจฟรี ขอบคุณมากครับผม